สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพอดีจะมาตามเอาแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่แดงเนาะจ้าเพื่อแม่แดงเพิ่นมีความฝันเพิ่มเติมมาเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็เป็นวันศีลดับเนาะจ้า เพื่อเพิ่นฝันดีฝันเน้นย้ำตัวใดอีกเนาะก็เลยสิมาตามเอาแนวทางโค้งสุดท้ายมาฝากมาตอน เอฟ ซี เด้อพี่น้อง ไปรับชมรับฟังโค้งสุดท้ายของแม่แดงนำกันเลยเด้อจ้าว่าเพิ่นฝันได้จังใดเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าแม่แดง
อืม
พอดีเห็นย่าเพิ่นว่าแม่แดงฝันเนาะจ้าว่า ก็เลยสิมาถามเอาแนวทางโค้งสุดท้าย เพื่อฝันดีเพื่อไปตเน้นย้ำแนว
วันศีลดับเนาะ
ฝันเมื่อคืนดับนี่บ่ศีลดับ
ดับนี่เออ เมื่อคืนนี่ล่ะฝันว่าเตี้ยมึงบ่ไปไสติ
จ้ะ
มึงอยู่แต่ของเก่านี่บ่ คือจั่งถามกันอยู่หนทางจั่งซี้นะ
อืม
เออ สิไปไสย่า อยู่แต่ของเก่าอยู่นี่แหล้วว่าจั่งซี้นะ
เออ
ก็เว้าเท่านั้นล่ะก็บักบอมมาแม่ก็เลยรู้เมียจั่งซี้นะ
อ๋อ ความหมายคือแม่แดงย่างไปทางเรือนยายเตี้ย
บ่ได้ย่างแบบว่าคือพ้อกันอยู่หนทางจั่งซี้
บ่ได้ย่าง ไปพ้อกันอยู่หนทางจักไปไสแต่ว่าไปพ้อกันอยู่หนทาง
เออ เออ ว่ามึงไปหยังเตี้ย มึงคืออยู่แต่ของเก่าแท้ เอาสิให้ไปไสก็อยู่แต่ของเก่านั่นล่ะย่าว่า
เออ เออ
เลขมันเลขตัวเก่าบ่ซี้เดะ
อ๋อ แม่ก็เลยคิดว่าเลขมันสิมาตัวเก่าบ่น้อติ คือฝันเกี่ยวกับของเก่าแท้เว้าอิหยังก็เว้าเก่าเก่าไป
แต่เขาของเก่าเก่า แม่นเขาเอาหยังให้ก็กลับคืนของเก่าจั่งซี้น่ะ
โอ้ ถ้าเลขตัวเก่านี่แม่คิดว่าตัวใด
นี่คิดว่ามันสี่หกรึมันสิบเก้า ตนว่างหั้นมันก็ได้อยู่เนาะ อันนี้มันสิเป็นเก้าหนึ่งรึเก้า
เออ
เก้า มันสิเก้าสอง มันสิลดลงมาจั่งซี้บ่ รึมันขึ้นจั่งซี้บ่
โอ้
อือ เรื่องของเรื่องมัน
บ่รู้ว่าสิออกตัวใดเนาะตัวเก่า
อือ มัน
เลขตัวเก่า แต่ว่าเลขห้าแปดนี่ก็สิบ่ถิ้มมันเนาะ ก็ก็ซื้อซื้อคือเก่า
แต่เก่าตัวใด แต่ว่า
เลขตัวเก่า เอาเลขตัวที่แม่เคยซื้อดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจั่งสิให้แม่เขียนให้ก่อนเด้อพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องนี่ก็คือแนวทางของแม่แดงเด้อจ้า โค้งสุดท้ายเนาะจ้า เลขห้าแปดนี่แม่แดงฝันได้เนาะ เป็นงวดล่าสุดเนาะ แล้วที่นี้แม่แดงเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปพ้อแต่ของเก่าเก่าเพิ่นว่า เพิ่นคิดว่าเลขมันอาจสิมาตัวเก่า เพิ่นก็เลยสิลงทุนกับเลขที่เพิ่นเคยถูกเด้อพี่น้อง เพิ่นเคยถูกเลขหกสี่ห้าศูนย์กับสองหก เพิ่นก็เลยว่าอาจสิเป็นตัวเก่าที่เพิ่นเคยถูก เพิ่นก็เลยให้เน้นหกสี่เด้อพี่น้องเป็นเลขตัวเก่าของเพิ่น เพิ่นว่าเลขห้าแปดนี่เป็นเลขฝันล่าสุด เอาพี่น้องโค้งสุดท้ายของแม่แดงเด้อจ้า แคปหน้าจอไว้ในเด้อ ผู้ใดมักเลขของแม่แดงก็ฝากพิจารณาเด้อจ้า ห้าแปดนี่ก็มั่นใจล่างแม่นบ่แม่ แต่ว่าก็กันบนไว้นำเนาะพี่น้อง เลขแม่แดงก็บ่มีหลายโตเด้อจ้าก็มีสี่คู่เท่านั้น อย่าลืมกลับนำเด้อจ้า ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง เอาเลขของแม่แดงก็น่าลุ้นเด้อพี่น้องบ่แน่เด้อ เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นอาจจะให้โชคต้อนรับปีใหม่กับแม่แดงก็ได้เด้อจ้า และที่ก็บ่แน่คือกันเนาะแนวทางของแม่แดงสุขๆมันๆแม่แดงอวยพรแหน่
สาธุให้มีความสุขความเจริญให้ได้รวมรวยๆเด้อทุกคนเลย
จ้า ขอบคุณแม่แดงหลายๆเด้อจ้า ที่แบ่งปันแนวทางให้กับฟ้าพารวยและก็ไอ้ เอฟ ซี ทั้งช่อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่แดงนำเด้อจ้า ฝากลงทุนให้แม่แดงนำเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณค่ะ